วันนี้จะพามาดูเทคนิคการขยายพันธุ์ต้นมะละกอ ให้ได้ต้นที่เตี้ยและออกลูกดก เริ่มต้นด้วยการเลือกกิ่งที่สมบูรณ์ แล้วใช้มีดบากเข้าไปที่ตัวลำต้นประมาณครึ่งหนึ่งแบบนี้ค่ะ จากนั้นนำชิ้นไม้ไผ่เล็กๆ มาขัดไว้ตรงรอยแยก เพื่อไม่ให้แผลสมานกัน ต่อไปเราจะมาเตรียมกระบอกไม้ไผ่สำหรับห่อหุ้มกันค่ะ ตัดไม้ไผ่ให้ได้ขนาดพอเหมาะ เจาะรูตรงกลาง แล้วผ่าครึ่งให้เป็นสองซีก เพื่อที่จะนำไปครอบลำต้นมะละกอได้ง่าย ๆ นำไม้ไผ่ที่ผ่าแล้วมาครอบตรงรอยบาก รัดด้วยเคเบิลไทให้แน่น จากนั้นใส่ขุยมะพร้าวลงไปให้เต็มกระบอก แล้วรดน้ำให้ชุ่มนะคะ ผ่านไปหนึ่งเดือน รากมะละกอจะเดินเต็มกระบอกไม้ไผ่เลย เห็นไหมคะว่ารากแข็งแรงมาก จากนั้นเราก็ตัดกิ่งออกมาเพื่อเตรียมนำไปปลูกลงกระถางกัน ย้ายลงกระถางที่มีดินร่วนซุย รดน้ำให้สม่ำเสมอ วิธีนี้